เรามาเริ่มต้นข่าวแรกของวันนี้ด้วยเรื่องราวที่ผมรายงานให้เพื่อนๆรับทราบล่วงหน้ากันไปแล้วตั้งแต่เมื่อวันก่อนกับอนาคตของทางนาธาเนียลฟิลิปปะกะหลังเจ้าเวหา มันล่าสุดมันก็ได้กลายมาเป็นความจริงหลังจากทางม้าลายเขียวขาวกลาสโกเซลติกประกาศยืนยันการคว้าตัวเขาไปร่วมทีมด้วยสัญญายืมตัวยาวตลอดทั้งฤดูกาลเรียบร้อยแล้วซึ่งคาดว่าลิเวอร์พูลเองก็มีการแนบเงื่อนไขให้สามารถเรียกตัวเขากลับมาก่อนกำหนดได้อีกด้วย หลังเปิดตัวกับสโมสรใหม่เป็นที่เรียบร้อยแล้วฟิลิปก็ได้สัมภาษณ์เปิดใจกับทีวีอย่างเป็นทางการของเซลติกที่มีนักเตะเก่าของเราหลายคนเป็นศิษย์เก่าของที่นี่ไม่ว่าจะเป็นแอนดรูโรเบอร์สันเวอร์กิลฟานไดและเบนโดก บางทีโรบโบอาจจะไม่ได้ตื่นเต้นไม่น้อยไปกว่าผมหรอกนะฟิลิปกล่าว ผมคิดว่ามันมีความเป็นไปได้ที่เขาจะรู้สึกอิจฉาผมเล็กๆเพราะเขาเองก็รักสโมสรแห่งนี้เป็นอย่างมาก เช่นเดียวกันกับทางเวอร์กิลฟานไดที่ก็ผ่านประสบการณ์การลงสนามให้กับทางเซลติกมาก่อนเขาเคยมีช่วงเวลาที่ยอดเยี่ยมที่นี่ดังนั้นผมเลยได้ยินแต่สิ่งดีๆเกี่ยวกับสโมสรแห่งนี้ มันทำให้ผมรู้สึกตื่นเต้นเป็นอย่างมากแค่ตอนที่ผมทราบข่าวว่าได้รับความสนใจจากทางเซลติกเข้ามาผมก็รู้สึกตื่นเต้นแล้วนะผมมีตัวเลือกอื่นๆอยู่ด้วยแต่มันไม่ได้ทำให้ผมตื่นเต้นแบบตัวเลือกนี้เลย ผมดีใจที่ท้ายที่สุดผมได้มาอยู่ที่นี่ผมได้พูดคุยกับทางเบรนแดน ร็อดเจอร์ไปบ้างนิดหน่อยตอนที่ผมเดินทางมาถึงที่นี่และทุกอย่างก็ไปได้สวยเลยล่ะเขาให้ความมั่นใจกับผมเลยว่าที่นี่จะเป็นการตัดสินใจที่ถูกต้องทั้งสำหรับตัวผมและของสโมสร ขณะเดียวกันผมเองก็ยังรู้สึกตื่นเต้นอย่างมากที่จะได้ทำงานร่วมกันกับกุนซือที่ยอดเยี่ยมอย่างเขาด้วยเหมือนกัน เรามาลุยกันต่อเลยกับข่าวต่อไปผมอยากจะขอพาเพื่อนๆมาอัปเดตปัญหาอาการบาดเจ็บของนักเตะภายในทีมของเราโดยเฉพาะอย่างยิ่งในรายของทางอิบราฮิมาโคนาเต้ปะกะหลังเฟรนช์แมนที่ทำให้เขาพลาดการลงสนามช่วยทีมในนัดบุกไปคว้าชัยชนะเหนือทางสาริกาดงนิวคาสเซิลยูไนเต็ดเมื่อช่วงสุดสัปดาห์ที่แล้ว ด้านเยอร์เกนคล็อปนายใหญ่เฮฟวี่เมทัลของเราก็ออกมาเปรยไปแล้วก่อนหน้านี้ว่าโคนาเต้น่าจะพร้อมกลับมาลงสนามช่วยทีมได้อีกครั้งเป็นหลังช่วงพักเบรกทีมชาติ ล่าสุดดีดิเย่เดชองกุนซือใหญ่ของทัพตราไก่ทีมชาติฝรั่งเศสก็ได้ออกมาชี้ซ้ำว่าโคนาเต้จะไม่ได้ติดทีมลิเวอร์พูลที่จะฟาดแข้งกับทางสิงห์ผงาดแอสตันวิลล่าในคืนวันอาทิตย์นี้แต่เขาจะมีลุ้นกลับมาลงสนามช่วยทีมชาติฝรั่งเศสได้ทันนัดที่จะเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของทีมชาติไอร์แลนด์ในช่วงกลางสัปดาห์หน้าตอนวันที่เจ็ดกันยายน อิบราฮิมาโคนาเต้กำลังทำงานได้ดีเลยนะเดชองกล่าว เราจะประเมินอาการของเขากันอีกครั้งในวันจันทร์แต่เขาน่าจะพร้อมสำหรับการลงสนามช่วยทีมของเราได้ แน่นอนว่าหากเขายังไม่ฟิตเต็ม หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เราเองก็ไม่อยากจะเสี่ยงเหมือนกัน ในตอนนี้เขาได้พักมาหลายวันแล้วเขาทำตามโปรแกรมการฝึกซ้อมที่ได้วางเอาไว้อย่างเคร่งครัด นั่นทำให้เราคาดการณ์กันว่าเขาจะกลับมาซ้อมแบบเต็มสูบได้อีกครั้งตั้งแต่วันจันทร์เป็นต้นไป แต่มันมีความเป็นไปได้อย่างมากที่เขาจะไม่ได้มีส่วนร่วมกับเกมของลิเวอร์พูลสำหรับเกมวันอาทิตย์นี้นะ ไปกันต่อเลยกับอีกหนึ่งข่าวผมอยากจะขอพาเพื่อนๆกลับมาดูอนาคตของทางยอร์กชมัดเคอร์ผู้อำนวยการกีฬาคนใหม่ของเรากันบ้างดีกว่าว่ามันจะออกหัวหรือออกก้อยกันแน่ ก่อนหน้านี้ลิเวอร์พูลเอ็กโคก็ได้ขึ้นพาดหัวข่าวใหญ่เลยว่าลิเวอร์พูลเตรียมหารือเกี่ยวกับอนาคตของเขาอีกครั้งหลังช่วงปิดตลาดซื้อขายนักเตะในช่วงซัมเมอร์นี้เพื่อประเมินผลงานการทำงานของทางชมัดเคอร์ ท่ามกลางกระแสข่าวลือที่ว่ามันมีความเป็นไปได้ที่สโมสรอาจจะสั่งปลดเขาออกจากตำแหน่งหรืออย่างปราณีที่สุดก็คือการให้เขาทำหน้าที่ไปจนกระทั่งครบสัญญาแล้วไม่ต่อสัญญาฉบับใหม่ให้ ล่าสุดตัวของชมัดเคอร์เองก็ออกมายอมรับว่ามีนัดหมายจะเข้าพูดคุยกับผู้บริหารของสโมสรถึงอนาคตของเขาจริงแต่รายงานข่าวที่อ้างว่าเขามีสัญญากับทีมระยะสั้นเพียงแค่สามเดือนนั้นไม่ได้ตั้งอยู่บนข้อเท็จจริงถึงแม้ว่ามันจะมีความเป็นไปได้ที่เขาอาจจะอำลาทีมไปในอนาคตอันไกล ผมรู้สถานะของผมดีมาตั้งแต่ต้นเลยนะชมัดเคอร์กล่าว ผมรู้ดีว่ากรอบการทำงานของผมเป็นเช่นไรและผมก็เข้ามาเพื่อทำหน้าที่ของผมตามภาระที่ได้รับมอบหมายเอาไว้ ผมยอมรับและเคารพกระบวนการการทำงานแบบผสมผสานที่ประเทศอังกฤษโดยเฉพาะอย่างยิ่งเมื่อคุณต้องมาทำงานร่วมกับเยอร์เก้นคล็อปในฐานะผู้บังคับบัญชาของคุณ มันทำให้ผมทำงานได้ง่ายขึ้นนะ เพราะชื่อของคล็อปก็การันตีด้วยตัวของมันเองอยู่แล้ว ผมรู้ว่าการทำงานที่อังกฤษมีความแตกต่างจากที่ประเทศเยอรมันอยู่เล็กน้อย โค้ชที่นี่จะถูกเรียกว่าผู้จัดการทีม เขาจะเป็นคนตัดสินใจและตัดสินในทุกๆเรื่อง ส่วนเรื่องที่มีผู้คนบอกกันว่าผมมีสัญญาแค่สามเดือนเท่านั้น นั่นไม่ใช่ข้อเท็จจริงเลยนะ เรามีข้อตกลงที่จะทำงานร่วมกันเป็นเวลาหนึ่งปี แต่เราก็เห็นพ้องต้องกันว่าเราจะมีการหารือร่วมกันถึงผลงานการทำงานหลังผ่านไปแล้วสามเดือน เราจะนั่งลงคุยกัน มองตากันและกัน จากนั้นก็ดูว่าสิ่งที่เราดำเนินการไปแล้วนั้นมันเป็นเช่นไร ทั้งสองฝ่ายจะได้แสดงความคิดเห็นกันอย่างจริงจัง ว่ามันมีคำถามใดๆที่เราจะต้องตอบ แล้วสิ่งเหล่านั้นสมเหตุสมผลหรือไม่ มันเป็นไปได้ว่าเราอาจจะจับมือกันแล้วเลือกที่จะแยกทางกันไป เรากลับมาดูเรื่องความเป็นไปได้ในการเสริมทัพนักเตะหน้าใหม่ของเรากันบ้างดีกว่า หลังจากสโมสรเพิ่งปิดดีลการคว้าตัวไรอันกราเวนเบิร์ช มิดฟิลด์ดาวรุ่งอนาคตไกลมาจากทางเสือใต้บาเยิร์นมิวนิกด้วยสนนราคาในเบื้องต้น สามสิบสี่จุดสอง ล้านปอนด์ และนักเตะก็กำลังเดินทางมาเข้ารับการตรวจร่างกายเพื่อรอเปิดตัวเป็นแข้งใหม่ของเราอย่างเป็นทางการต่อไปตามลำดับ อย่างไรก็ตามลิเวอร์พูลจะยังคงไม่ปิดตลาดซื้อขายนักเตะของพวกเขาเพียงเท่านี้ หลังจากฟาบริซิโอ โรมาโน นักข่าวระดับ tier หนึ่งที่มีความน่าเชื่อถือสูงที่สุดก็ออกมายืนยันไปแล้วว่าเราจะยังคงไล่ล่าปากกหลังตัวกลางคนใหม่เข้ามาเสริมทัพอีกหนึ่งคนในช่วงโค้งสุดท้ายของตลาดรอบนี้ แม้ว่าจะต้องแข่งขันกับเวลาที่เหลืออยู่อีกไม่ถึง ยี่สิบสี่ ชั่วโมงแล้ว หนึ่งในนักเตะที่มีข่าวพัวพันกับเราก่อนหน้านี้ก็คือปิเอโร อินกาปีปะกหลังตัวเก่งของทางห้างขายยาไบเออร์เรเวอร์คูเซนเมื่อเขามีโปรไฟล์ตรงกับความต้องการของทางเยอร์เกนคล็อปทุกประการ ไม่ว่าจะเป็นปะกหลังตัวกลางที่ถนัดเท้าซ้าย ความสารพัดประโยชน์ที่สามารถโยกออกมายืนเป็นแบ็กซ้ายจำเป็นได้ และด้วยอายุเพียงแค่ ยี่สิบเอ็ด ปีที่ทำให้เขาสามารถยืนเป็นแกนหลักของทีมในระยะยาวได้อีกด้วย หากเรามาดูตัวเลขในเชิงสถิติ เขาก็ถือว่าเป็นนักเตะในระดับแถวหน้าของแนวรับที่ทำผลงานได้ดีเป็นลำดับต้นๆของลีกยุโรปในรอบปีที่ผ่านมา เมื่อเขามีสถิติการพาบอลขึ้นหน้าตามแบบฉบับของกองหลังสมัยใหม่ เฉลี่ยอยู่ในท็อป สามเปอร์เซ็นต์ บนสุดของ ห้า ลีกใหญ่ยุโรปเลยทีเดียว เช่นเดียวกันกับสถิติการเข้าสกัดบอลที่ก็ติดท็อป สิบเปอร์เซ็นต์ บนสุดด้วยเช่นเดียวกันทำให้นี่ถือเป็นอีกหนึ่งตัวเลือกที่น่าสนใจอย่างยิ่ง ล่าสุดก็มีคนเอาประเด็นนี้มาสอบถามกับทางเอียนดอย หัวหน้าทีมข่าวของลิเวอร์พูลเอ็กโคสื่อวงในของสโมสร และเขาก็ยอมรับเลยว่ามันมีโอกาสที่เราอาจจะเห็นดีลนี้เกิดขึ้นได้ก่อนปิดตลาด แต่มันก็มีเงื่อนไขอยู่ว่าเรเวอร์คูเซนจะต้องยอมประนีประนอมค่าตัวของทางอินกาปีให้อยู่ในระดับที่ทางฝั่งของสโมสรลิเวอร์พูลเองสามารถจ่ายไหวได้อย่างเหมาะสม ในเรื่องของปิเอโรอินกาปีนั้นมันดูเหมือนว่าไบเออร์เลเวอร์คูเซนจะต้องการเงินมากทีเดียวสำหรับการปล่อยตัวเขาออกจากสโมสรมานะ ดอยตอบคำถามของแฟนบอล อย่างไรก็ตามหากเขาสามารถถูกซื้อได้ด้วยสนนราคาที่ราว สี่สิบ ล้านปอนด์หรือใกล้เคียงกับระดับนั้นทางลิเวอร์พูลเองก็พร้อมที่จะเดินหน้าดีลนี้อย่างเต็มกำลังด้วยเช่นเดียวกัน ทั้งนี้ไม่เพียงแต่ดอยที่ออกมาให้ข้อมูลเอาไว้อย่างน่าสนใจเช่นนั้นทางอินดี้ไคล่านิวส์อีกสื่อชื่อดังก็ได้ระบุว่ายอดทีมจากเมอร์ซี่ไซด์ของเราก็ได้ดำเนินการในเรื่องนี้ไปแล้วอีกด้วย หลังมันมีการยื่นข้อเสนออย่างเป็นทางการในการขอซื้อตัวนักเตะกับทางไบเออร์เลเวอร์คูเซนไปแล้วตั้งแต่เมื่อวันพฤหัสบดีที่ผ่านมาและในตอนนี้เราก็กำลังรอคอยการตอบสนองจากทางฝั่งโน้นกลับมาว่าจะยอมขายนักเตะให้หรือไม่อย่างไรกัน ลิเวอร์พูลได้ยื่นข้อเสนออย่างเป็นทางการให้กับไบเออร์เลเวอร์คูเซนในการขอซื้อตัวปิเอโรอินกาปีตั้งแต่เมื่อเช้าวันพฤหัสบดีแล้วอินดี้ไคล่านิวส์โพสต์ เราเข้าใจว่าข้อเสนอจากทางลิเวอร์พูลจะไม่ถูกทางไบเออร์เลเวอร์คูเซนมองข้ามไปนะ ทั้งนี้เราก็ต้องมาติดตามดูกันต่อไปอย่างใกล้ชิดว่าท้ายที่สุดแล้วเราจะได้ตัวนักเตะมาเสริมทัพเพิ่มเติมก่อนปิดตลาดหรือไม่ แล้วเพื่อนๆล่ะคิดเห็นอย่างไรกันบ้างร่วมแสดงความคิดเห็นกันไว้ได้ใต้คลิปเลยและเอาไว้พบกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีครับ